สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูคู่วิทย์กับผมอัครวัฒน์วัชรไพบูลย์ครับ
คู่คู่วิทย์ครับ และผมเดวิดอัศวนนท์นะครับ
ครับ รายการของเรานะครับก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับนวัตกรรมที่ทางววเขาคิดค้นขึ้นมาเพื่อคุณผู้ชมสามารถนำไปต่อยอดธุรกิจ เอส เอ็ม อี เข้าสู่ เอ อี ซี ได้ครับ
ววหมายความว่าอะไรครับแปลว่าอะไรครับ
ววแปลว่าสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครับ
แห่งประเทศไทย นะครับรายการของเรานะครับจะเป็นแนวนำสาระบันเทิงแต่ว่าไม่บันเทิงมากจนเกินไปเพราะว่ามีเชิงความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การวิจัยผลการวิจัยการค้นคว้า
อืม ใช่ครับ ใช
กับทรัพ่ยากรธรรมชาติในประเทศไทยสกัดออกมาเป็นอาหารเสริมเป็นทุกสิ่งทุกอย่างผลิตภัณฑ์ที่ดีสำหรับคุณผู้ชมนั่นเองนะครับ
ครับ เรียกได้ว่ามีครบเลย
ใช่
แบบเจาะลึกและวันนี้นะครับพวกเราสองคนยืนอยู่หน้านี่เลยครับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย
เรามาทำอะไรฮะเราจะไปดูงานวิจัยไหนเราจะไปตรงไหนไปทำความรู้จักเกี่ยวกับผลไม้แบบไหนพืชแบบไหนที่มี
อืม ใจเย็นพี่
อ่า
ก่อนอื่นเลยวันนี้
อืมอืม
เรามาบ้านเขาเราจะต้องไปหาเจ้าของบ้านและก็รู้จักเขาทำความรู้จักว่าเขาทำอะไรเขาทำแบบไหนเขาเป็นอยู่อย่างไรพี่
อ๋อ อืมโอเคโอเคแล้วท่านผู้นั้นคือใครครับ
นั่นผู้นั้นก็คือเป็นใครไปไม่ได้พี่นอกจากผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครับ
เราไปกันเลยดีไหม
ไปกันเลยครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลย
โอเคครับ แล้วเจอกันครับคุณผู้ชมครับเจอกันไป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 ตรงนี้
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเราสองคนนะครับก็อยู่กับท่านยงวุฒิเสาวพฤกษ์นะครับผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับท่านผู้ว่าการ
พี่เดวิดครับที่เราผมพามาพบท่านยงวุฒิเสาวพฤกษ์ครับที่เราจะมาดูกันว่าทางววเนี่ยเขามีหน้าที่หลักอะไรที่จะพัฒนาประเทศหรือว่าพัฒนาในด้านไหนครับพี่
ฮะ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ตอนนอกรอบนะครับคุณผู้ชมครับเราได้คุยกับท่านผู้ว่าการเยอะเลยนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
อืม ครับ
ทำอะไรบ้างจุดมุ่งหมายคืออะไรจุดประสงค์ของววคืออะไรมีความมีความสำคัญและมีบทบาทที่สำคัญยังไงนะครับในประเทศไทยอ้าว
ใช่ ครับ
เริ่มคำถามแรกเลยดีกว่าเลยดีกว่านะครับ
ครับ
ท่านผู้ว่าครับสถาบันววเนี่ยฮะ
ครับ
มีบทบาทหน้าที่อย่างไรครับที่เป็นหน้าที่หลักในการที่จะพัฒนาประเทศไทยครับ
สิ่งแรกนะครับ ววเนี่ยจะต้องทำหน้าที่วิจัยพัฒนาและนำผลงานเนี่ยไปถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน
อืม
เอส เอ็ม อี โอ ท็อป เพื่อให้เขาสามารถที่จะประกอบการได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นงานวิจัยของเราเนี่ยต้องเป็นงานที่สามารถเอาไปใช้งานได้จริง ไม่ใช่เป็นงานที่ที่เรียกว่าวิจัยแล้วขึ้นหิ้ง
อืม
นะครับ
อ๋อ
เราทำงานออกมาเนี่ยมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเห็นจับต้องได้
ครับ ครับ
เอาไปทดลองตลาดได้นะครับว่าสามารถที่จะไปประกอบการได้ไปเขียนแผนธุรกิจแล้วเนี่ยสามารถที่จะไป
อืม
ทำธุรกิจได้จริงๆนะฮะนั่นนั่นคือคอนเซ็ปต์ของเรา
อืม อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นงานวิจัยของเราเนี่ยจะครอบคลุมหลายด้านด้วยกัน
ครับ
อืม
นะครับตั้งแต่ว่าทางด้านการเกษตรเราก็จะมีอย่างเช่นปุ๋ยที่เราดังคือหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงปุ๋ยที่เรา
อืม
อืมอืม
ไป ช่วยทางวิสาหกิจชุมชนซึ่ง
อืมอืม
ครับ
เราสร้างมาแล้วสามร้อยสิบเจ็ดอำเภออิฐบล็อกประสานของววซึ่งเป็นเทคโนโลยีเกือบสี่สิบปีมาแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่คือใช้วัตถุดิบในการผลิตเนี่ยในสถานที่แถวนั้นแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเอามาทำแล้วเนี่ยความแข็งแกร่งคนๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่
อืม
นะครับ
ฮะใช่
ครับ
ตอนสมัยสึนามิมาเนี่ย
อืม
ตึกของที่เป็นอิฐบล็อกววเนี่ยไม่พังเลยแต่ว่าถ้าเป็นอิฐบล็อก
ครับ อืม
อืม
ทั่วไปหรืออิฐมอญหรืออะไรมันก็ไปหมดเลยเราทำเรื่องของการแปรรูปอาหารนะครับอย่างเช่นเงาะ
ก็เออ
หนึ่งผลเนี่ย
อืม
เปลือกเงาะเราก็มาทำไฟเบอร์เอาไปผสมในเบเกอรี่ต่างๆ
อืม
ครับ
นะครับ เนื้อเงาะแช่อิ่มอบแห้งนะครับแล้วก็ทอดกรอบ
ครับ
นะครับแล้วก็ทำน้ำเงาะนะครับ น้ำดื่มจากเงาะแล้วก็ไซเดอร์น้ำส้มสาย
อืม
สายชู
น้ำสายชูอ่าน้ำส้มสายชูด้วยเมื่อกี้ก็เห็นฮะ
นะครับ นะครับ เมล็ดเงาะเคลือบอบปรุงรสอย่างที่ได้ลองชิมกันแล้วนะ
อ่า
อืม
ครับ
ได้ได้
อืม
แล้วก็
ได้ชิมแล้วนะฮะไม่รู้ว่าติดตรงแถวแถวปากแล้วพี่
เมล็ดเมล็ดป่าป่าเช็ดออกเรียบร้อยแล้วเช็ดออกเรียบร้อยแล้วเป็นเมล็ดเป็นเมล็ด
<laughs> ครับ
เป็นเมล็ดเงาะครับหรือแป้งจากเมล็ดเงาะก็
เงาะ อ่า
ครับ
เอาไปทำทำทางด้านเวชสำอางผลิตภัณฑ์เวชสำอางก็ได้หรือไปผสมนะครับเพื่อให้เกิดความหนืดในการทำน้ำสลัด
อืม
อืม
นะฮะต่างๆเนี่ยอย่างตัวอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า ตั้งแต่ต้นเลยคือเปลือกจนถึงเม็ดหายหมดคือเรามีหลักการทำงานนะครับของเราคือเรียกว่าโอโซน
อืม
ครับ
O จุด Z จุดนะไม่ใช่
อืม
O สามนะฮะ
อ่า
อืมอืมอืม
O หมายถึงว่า O opportunity for business
อืม
ครับ
อืม
งานวิจัยของเรา
ต้องไป
ที่ทำต้องเป็นเกิด
อ่า
business ให้ได้
อืมอืม
สองการทำแล้วต้องเป็น zero waste ไม่มีอะไรเป็น
อืมอ๋
หลงเหลือเลยโอ
ของเสียเลย
อเข้าใจ้ แล้ว
นะครับอันนั้น O อีกตัวหนึ่งก็คือ
ครับ
occupation ต้องสร้างอาชีพครับ
อืม อืมอืมอืม
ครับ
งานนี้คือสร้างธุรกิจแล้วสร้างอาชีพให้คนได้ก็คือ
อ่า
อืม
ต้องมีความยั่งยืน N ก็คือ
โอ้ฮะ
natural resource
ครับ
base
โอเคทรัพยากรธรรมชาติ
ต้องเป็นทรัพยากรที่อยู่ในประเทศไทยครับเราไม่
โอ
เท่านั้นใช่ไหมฮะ
้
ใช่ครับงานวิจัย
เราไม่มีนำเข้าจากประเทศอื่นเราใช้เฉพาะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราส่งเสริมให้ประเทศเราแข็งแรงโดยใช้ทรัพยากรของเรา
ครับ
E ก็เกิด
อืม
energy efficiency คือ
อืม
อืม
ถ้ามันมี efficiency แล้วเนี่ยมันก็ energy มันก็มันก็ประหยัดเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นโอโซนมันมาจากตรงนี้เพราะฉะนั้น
ถูกถูกถูก
ครับ
งานวิจัยของเราจะเป็นตรงนี้ แล้วก็มีทางด้านชีวภาพนะครับคือพวก bioscience ทางด้าน pharmaceutical คือเราเอาพวกผลิตภัณฑ์ธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเปลือกลองกองมาสามารถทำเป็น
อืม
facial toner เป็นเป็น facial gel ล้างหน้าได้
อืม
แล้วเราก็มีเครื่องจักรเราดีไซน์เครื่องจักรเป็น process
อืม
ครับ
ตั้งแต่ปิดขั้วลองกองปอกเปลือกมัน
อืม
นะฮะคั้นน้ำมันเมล็ดไม่แตก
ใครเป็นคนคิดค้นครับเนี่ยอัจฉริยะมากเลย
ก็ <laughs> ก็ทางด้านวิศวกรรมของเรา
คือของประเทศไทยเลย
ของประเทศไทยครับ
เราไม่ได้ไปซื้อต่อ
ไม่ได้ไปซื้อ
ครับ
หรือว่าจ้างคนอื่นทำ
เราไม่ได้ไปอะไร
คือผลไม้แต่ละชนิดที่เรานำมาวิจัยคิดค้นนะฮะ
ครับ
มันจำเป็นไหมครับว่ามันต้องแบบว่าล้นตลาดมาก่อน
เอ่อไม่ครับไม่จำเป็นต้องล้นตลาด
แล้วเรามีหลักการอะไรที่เราเอ่ออยู่ดีๆจะเอาผลไม้ชนิดนี้มาวิจัย
คือ คือ อ๋อครับ
ใช้หลักการอะไรฮะ
พืชหรือผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยนะครับหรือกับผลไม้นั้นเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าสารที่มีคุณประโยชน์สองไอ้ของที่มันล้นตลาดแน่นอนคือถ้าของมันออกมาร้อยหนึ่ง
ครับ
demand ต้องการสักหกสิบเจ็ดสิบ
ครับอ่าก็เหลือ
คุณก็เอาสามสิบหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแปรรูปซะ
อืม
อืม
เพราะนั้นก็เป็น value added พอคุณแปรรูปเนี่ยคุณ
อืมอืม
ครับ
ก็สามารถที่ขายได้หกเดือนปีหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
shelf life มันมี
ครับ
อืม
นะครับเรามีศูนย์บรรจุหีบห่อไทยไทย Packaging Center ซึ่งออกแบบทดสอบนะฮะ
อืม อืม
อะไรต่างๆให้ packaging สวยซึ่งของสินค้าบางอย่างของ
ครับ
โอ ท็อป หรือ เอส เอ็ม อี เนี่ยไปอยู่ในตามสนามบินสุวรรณภูมิจากงานดีไซน์ของเราทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
เราทำงานให้กับโครงการหลวงเรื่องเห็ดนะครับเรื่องวานิลานะฮะแล้วก็เห็ดญี่ปุ่นเห็ดอะไรต่างๆเห็ดเมืองหนาวทั้งหมดแหละนะฮะ
ฮะ
อืมครับ
เพราะว่าพระองค์ท่านต้องการส่งเสริมให้ชาวเขาหรือชาวป่าเนี่ยนะครับ เลิกปลูกฝิ่น
อืม
นะฮะแล้วก็มาปลูกพืช
อืม
เพื่อให้ได้ ราคาแล้วก็ทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยพวกน้ำเสียในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วและก็น้ำเสียจาก
ครับ
ทางด้านผลผลิตการเกษตรทุกวันนี้เนี่ยอย่างเช่นส้มเอยองุ่นเอยเราก็
อืม
ใช้ pesticide ฆ่าฆ่าศัตรูพืชฆ่าแมลง
อืมฆ่าแมลงอ่าฮะฆ่าศัตรูพืช
อืม
เสร็จแล้วก็จะไหลลงร่องน้ำ
ครับ
ไหลลงสู่แม่น้ำก่อนที่จะไหลลงไปเรามีการ treat น้ำตรงนั้น
โอ
อืม
นะฮะเขาเรียก
้
bioremediation ซึ่งหรือ
อืมฮึ
bio augmentation อะไรต่างๆเราก็จะมีมี
อืมฮึ
reactor ถัง reactor เพื่อไป treat พวกนี้ก่อน
อืม
อืมฮึ
นะครับซึ่งเราทดทำหลายแปลงแปลงหนึ่งก็ร้อยสองร้อยไร่นะครับที่เราทดลองทำแต่ละแปลงแต่ละแปลงนะครับแล้วเราก็ถ่ายทอดให้กับ
ฮะ
ผู้ประกอบการไปว่าคุณนะก่อนจะปล่อยน้ำเสียลงไปมีไอ้ตัวนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม อืม
นะครับ
อืม
นะเราทำเรื่องการรับรอง
ครับ
การท่องเที่ยวด้วยนะครับ
มีการท่องเที่ยวด้วยเหรอฮะ
ครับการท่องเที่ยวเนี่ยเราทำมานานแล้ว
โอ้เดี๋ยว อะไรเดี๋ยวฮะ
ววจับหมดทุกอย่างเลย
มาตรฐานการท่องเที่ยว
อะไรที่อะไรที่ววไม่ทำบ้าง
มาตรฐาน
<laughs> ถามงี้ได้ง่ายกว่าพี่ไหมพี่
มาตร
เออเห็นด้วยเห็นด้วย
มาตรฐานการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อันไหนควรจะเป็นเชิงอนุรักษ์เราก็
ครับ
อืม
จะไปตรวจให้เพราะมันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ มาตรฐาน กิจกรรมการท่องเที่ยวอย่างเช่นการ
ครับ
พายเรือการปีนเขาการอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการต้องมีมาตรฐานและอยู่จะได้ certify จากตรงนี้ไป
อืมอืม
ได้การรับรอง
อืม
แล้วว่าเมื่อไปทำร่วมกับการท่องเที่ยวคนที่มาก็เห็น นะฮะว่ามีการรับรองก็เกิดความเชื่อมั่น
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะพลังงานเราก็ทำตั้งแต่เอทานอล
เออมีด้านของพลังงานไหมฮะ
เป็น first generation ที่ออกมาเป็นแก๊สโซฮอลทุกวันนี้
อืม อ่าอ่า
ครับ
ก็เป็นโรงงานเอทานอลแห่งแรกของประเทศไทย
โอ
นะครับ
้
รุ่นที่สองก็พวกไบโอดีเซล
ครับ
นะครับหรือ biofuel ซึ่งส่วนมากเนี่ย เราทำจาก non-food เพราะเราไม่ต้องการไปแย่งสายที่เป็น food
อืม
หมายถึงว่าพืชที่มันมีเนี่ยพวก biomass ชีวมวลเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มันอย่างเช่นปาล์มก็เป็นเป็น ฟู้ด
เป็นอาหาร
เป็น
ที่เป็นอาหารชนิด
ชนิดหนึ่งอ่า
อาหารเออ
หนึ่งแล้วก็เป็นนะฮะ
อ่าฮะ
ครับ
แต่ถ้าเอากากปาล์มที่เหลือเขาเรียกว่า empty fruit bunch ของมัน
อือฮึ
อ่าอันนั้นเป็นนอนฟู้ด
หรืออะไรเนี่ยเอามาเนี่ยมามาป้อนเป็น feed เนี่ยเพื่อทำน้ำมันเนี่ยมันก็เป็น
ครับ
อือฮึอือก็คือไม่แย่งทรัพยากรของมนุษย์อ่า
non food non-food ได้ นะฮะ แล้วก็อย่างเช่นเมล็ดสบู่ดำทำไมเป็นเน้นเพราะว่ามันเป็นพืชที่มีพิษนิดหน่อยแต่เราสามารถที่จะมาทำเป็นน้ำมันซึ่งวัน
ครับ อืม
อือฮึ
นี้เนี่ยเราร่วมกับปตทอีซูซุนะครับสวทช แล้วก็ พระมงกุฎทำร่วมกับประเทศญี่ปุ่นนะครับคือเป็นไจก้า
อืม
เจ เอส ที
ครับ
นะครับ เอ ไอ เอส ที ซึ่งเป็นสถาบันที่ใหญ่ที่สุดของของญี่ปุ่นทางด้านการ
อือฮึ
research
ฮะ
ทำน้ำมันตัวใหม่ขึ้นมา จะเป็นตัวใหม่ของโลกเลย คือเขาเรียกว่า partial hydrogenated
ครับ
นี่คือกำลังทำอยู่
นะครับ
กำลังทำอยู่
ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ครับตอนนี้เนี่ย test กับรถ Isuzu Isuzu ก็ให้รถยนต์กับเครื่องยนต์มาเนี่ย
อ่าใช่
test แล้วเนี่ยจะแสนโลละ
อ
โอ
นะคืรับ
ม
้
เสร็จแล้วสวทชก็ไปตรวจ นะครับว่ามีการสึกหรอของเครื่องไหม
อือฮึ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเราทำงานร่วมกัน
การที่เราทำงานร่วมกับทางมหาลัยเนี่ยฮะ
ครับ
เรามีการเอ่อรับเด็ก นักศึกษาหรือว่าอะไรมา
ฝึกงาน
เรียนรู้ฝึกงานกับเราไหมฮะ
ใช่ครับเรามีโครงการภาคีบัณฑิตครับ
ครับ
ลำหนึ่งทั้งให้ทุนด้วยนะครับ คือทุนกระทรวงวิทย์มีอยู่แล้ว
อืมครับ
เมื่อเสร็จแล้วสามารถที่จะทำงานร่วมกับเราได้ระหว่างที่เรียนอยู่เนี่ยมาฝึกงานที่เราเลย
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ฝึกของจริง
ครับ
แล้วก็ทำ thesis ไปเพราะเราต้องการเพราะว่าประเทศเราขาดแคลนนักวิทยาศาสตร์มาก
ใช่
ใช่
ทุกประเทศที่มีเศรษฐกิจที่แข็งแรงมั่นคงเริ่มต้นจากวิทยาศาสตร์
อืม
เห็นด้วยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
อันนี้เรื่องจริงครับ
ต้องต้องสื่อให้คนเข้าใจครับว่าน้องๆนะครับหลานๆลูกๆทั้งหลายเนี่ยต้องมีความคิดว่า สนใจวิทยาศาสตร์ซะ
อือฮึ
นะครับอย่างเราเองก็ทำความร่วมมือกับตั้งแต่ระดับโรงเรียนแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราเข้าไปสร้างห้องเรียนวิทยาศาสตร์ส่งนักวิจัยเข้าไปทำกิจกรรมร่วมกับเด็กเพื่อให้เด็ก
อืม
อือฮึ
เห็นว่าเอาไปใช้จริงได้ยังไง
อือฮึ
ครับ
นะเกิดประโยชน์จริงได้ยังไงในวันหน้าวิทยาศาสตร์สำคัญต่อชีวิตยังไง
อือฮึ แล้วมันสนุกด้วยผมจำได้
มันสนุกด้วย
ใช่ฮะ
สมัยก่อนอยู่ในแลบเคมีทำพวก
นะครับ ครับ
เออ
เคมีหรือว่าแลบที่อยู่ในแลบฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เวลาอาจารย์สอนในเรื่องของไฟฟ้าในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ในเรื่องของที่มาที่ไป
ครับ
F equals ma force equals mass mass times acceleration เรารู้แล้วว่า
ครับ
ไม่ใช่ว่าคนตัวใหญ่กว่าเนี่ยจะได้เปรียบคนตัวเล็กกว่าเสมอไปแต่มันอยู่ที่ความ
ใช่
อืม
ว่องไวอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ
ครับ
ผมชอบมากนะฮะแต่ว่า
ครับ
นี่แหละคือการปลูกฝังอย่างที่ท่านผู้ว่าการได้ได้พูดมา
ครับ ครับ ที่เราไปทำ เอ็ม โอ ยู ไว้กับธนาคารต่างๆพวกนี้เนี่ยก็คือว่า
ครับ
ถ้า มันเป็นเทคโนโลยีของบวบสยเข้ามาตรวจแล้วธนาคารเข้ามาดูแล้วเป็นไปได้ปั๊บเขายินดีให้เงินกู้บสยจะค้ำส่วนต่างทำให้เลยช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าไปได้